สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาชมคลิปผ่ารอก Internal Component Review สำหรับเจ้า ABU GARCIA JORDAN LEE ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 คลิปสุดท้ายสำหรับซีรีส์ของ ABU GARCIA JORDAN LEE แล้วนะครับไปดูวัสดุภายในกันครับว่ามีอะไรบ้างไปลุยกันครับและนี่คือ 100% ที่น้าหนวดรื้อออกมาให้ชมกันนะครับสำหรับไส้ในวัสดุทุกอุปกรณ์นะครับภายในของ ABU GARCIA JORDAN LEE มาดูที่แขนหมุนหรือว่า handle กันก่อนเลยนะครับตัว knob เนี่ยเป็น knob ยางแข็งอย่างดีเลยนะครับจับกระชับมากนะครับส่วนในเรื่องของ handle เนี่ยให้มาเป็นงานคาร์บอนนะครับแต่งมาพร้อมเรียบร้อย Star Deck นะครับเป็นงานกราไฟต์นะครับแล้วก็เกลียวด้านในเป็นงานอลูมิเนียมนะครับเสริมความแข็งแรงในการขันเกลียวประกอบเข้ากับตัวแกนแขนหมุนนั่นเองนะครับนี่คือ Star Deck นะครับของ ABU GARCIA JORDAN LEE และด้านล่างนั้นก็เป็นบรรดาแหวนสปริงต่างๆรวมถึงคลิกเสียงของ Star Deck ด้วยครับฝาปรับคอน spool นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแยกชิ้นส่วนระหว่างแผ่นกรีดเสียงนะครับกับตัวร่องเสียงแยกมาให้ด้านในของตัวฝาเนี่ยมีแผ่นกรีดเสียงอยู่แล้วก็ตัวแผ่นร่องเสียงเนี่ยนะครับเป็นงานพลาสติกครับตัวบูชนะครับที่เป็นโลหะสวมที่แกนแขนหมุนนะครับมาพร้อมกับลูกปืนกันกลับชนิดแบบ 8 เม็ดนะครับถือว่าให้งานคุณภาพมาเลยคู่นี้มาพร้อมกันครับชุดยกและเฟือง pinion นะครับชุดยกเนี่ยเป็นงานพลาสติกและมีการเสริมความแข็งแรงบริเวณเกือกม้าด้วยนะครับใส่โลหะมาให้เลยส่วนเฟือง pinion เนี่ยให้มาเป็นงานทองเหลืองที่มีการเก็บงานมาเป็นอย่างดีครับชุดผ้าเบรกกับแผ่นกดเบรกนะครับผ้าเบรกเป็นชนิดแบบประเก็นนะครับกับกำลังเบรกสูงสุด 6.8 กิโลกรัมส่วนตัวแผ่นกดเบรกเนี่ยเป็นงานโลหะที่มีความหนาพอสมควรเลยแหละนะครับนี่คือขุมกำลังเบรก 6.8 กิโลกรัมครับเฟืองขับของ ABU GARCIA JORDAN LEE ตัวนี้เป็นรอบ 7 นะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองเก็บงานมาเรียบร้อยตัวเนื้อเฟืองเนี่ยหรือว่าตัวเนื้อทองเหลืองเนี่ยหนาตึ๊บเลยนะครับถือว่าแข็งโป๊กเลยสำหรับเฟืองตัวนี้ชุดผ้าเบรกนะครับอีก1ชิ้นนะครับที่อยู่ด้านใต้เฟืองขับมาพร้อมกับชุดเฟืองเตะขาแป้นกด free spool นั่นเองนะครับให้มาพร้อมกันในลักษณะแบบนี้เสาแกนหมุนนะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองแบบตันไม่มีการเจาะไล่เบาใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านใต้เสาแกนหมุนมีลูกปืนให้1ลูกเพื่อช่วยเพิ่มความ smooth ในการหมุนนั่นเองครับสำหรับตัว line guide body ของ line guide เนี่ยเป็นงานพลาสติกส่วนตัว line guide เนี่ยเป็นงานเซรามิกนะครับด้านหน้าเป็นทรงกลมด้านหลังก็เป็นทรงกลมสำหรับตัว line guide เฟืองตัวหนอนเป็นงานทองเหลืองที่มีการเคลือบวัสดุบางอย่างนะครับเคลือบผิวเพื่อความคงทนนะครับของตัวเฟืองมาเป็นอย่างดีแล้วก็มีลูกปืนให้2ด้านเลยนะครับตัวนี้ smooth แน่นอนสำหรับการเกลี่ยสายเขาควายและฝาครอบเขาควายนะครับโดยตัวเขาควายเนี่ยให้มาเป็นงานโลหะนะครับแข็งแรงส่วนตัวฝาครอบเขาควายให้มาเป็นงานพลาสติกครับมาต่อที่ตัว spool กันบ้างนะครับตัว body ของ spool เนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมนะครับส่วนตัวแกน spool เนี่ยให้มาเป็นงานสแตนเลสแข็งแรงทนทานแน่นอนมีลูกปืน1ลูกนะครับขนาด 5x11x4 นะหนวดวัดขนาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาวัดขนาด diameter ของ spool กันนิดนึงนะครับขนาด 32มิลลิเมตรนะครับ diameter ส่วนหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับหน้ากว้างของ spool ความยาวแกนโดยรวมนะครับอยู่ที่ 65 มิลลิเมตรโดยประมาณนี่คือสรีระนะครับกว้างยาวแล้วก็ diameter ของตัว spool ครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับตัวนี้ให้มาเป็นงานกราไฟต์ตัวฝาปรับหน่วงเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 27 ระดับด้านในก็จะมีเม็ดแม่เหล็กนะครับชนิดแบบ 5 เม็ดเรียงแถวเดียวเลยนะครับตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะครับน้าหนวดทดสอบมาให้ดูแล้วเม็ดลูกปืนด้านในนะครับขนาด 3x10x4 วัดขนาดให้เรียบร้อยสำหรับสายซิ่งที่ต้องการแต่งกันครับนี่คือฝาปรับหน่วงฝาครอบห้องเกียร์นะครับตัวนี้ก็เป็นงานกราไฟต์เช่นกันที่บริเวณจุดปรับคอน spool ก็มีลูกปืนให้ 1 ลูกนะครับตัวนี้สามารถถอดออกจากด้านนอกได้เลยสำหรับลูกปืนชุดนี้นี่คือฝาห้องเกียร์ของ ABU GARCIA JORDAN LEE ครับชุดเฟรมกลางหรือว่าตัว body ให้วัสดุมาเป็นงานกราไฟต์เช่นกันชุดยกต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานพลาสติกผสมผสานกับงานโลหะบางส่วนนะครับส่วนตัวนกกระจอกตัวนี้นะครับเสริมความแข็งแรงด้วยโลหะ1ชิ้นนะครับเพื่อป้องกันการสึกหรอนั่นเองนะครับโดยรวมนะครับเก็บงานมาเป็นอย่างดีนะครับตามรูปแบบฉบับของ ABU GARCIA มาเช็คสเปคลูกปืน 10+1 หรือว่า 11 ลูกกันหน่อยนะครับว่ามีครบหรือเปล่านะครับลูกที่1เนี่ยอยู่ที่แกน spool ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับต่อไปลูกที่2นะครับติดตั้งอยู่บริเวณฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองลูกที่3นะครับอยู่บริเวณฝาปรับคอน spool นะครับนี่คือลูกที่3นะครับ4และ5นะครับอยู่ที่เฟืองตัวหนอนนั่นเองนะครับ6นะครับก็จะอยู่ใต้เสาแกนหมุนนะครับ7 8นะครับ9และ10เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตัว knob นั่นเองนะครับแล้วก็บวก1นะครับก็คือลูกปืนกันกับสรุปสเปคลูกปืนมาครบครับ10บวก1และนั่นคือรายละเอียดสเปคภายใน internal component ทั้งหมดของเจ้า ABU GARCIA JORDAN LEE ตัวนี้นะครับน้าหนวดทำคลิปครบเรียบร้อยแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สักหนึ่งตัวสำหรับอุปกรณ์ตกปลานั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดอะไรลงไปในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย